สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำคลิปเอ่อ ฟื้นฟู ต้นกระบองเพชรตัวนี้ เขาเรียกว่าหนามกระดาษ มีปัญหาเรื่อง หัวยุบ ยุบย่น ย่นยุบ ทีนี้ก็เลยมารื้อรากดู ปรากฏว่ารากก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก นี่นะคะ รื้อมาละ ก็เลยจะมาฟื้นฟูด้วยการล่อรากแล้วก็เลี้ยงด้วยน้ำ ก่อนหน้านี้ก็ได้ทำการฟื้นฟู ไป ต้นหนึ่งละ โดนเพี้ยหอยเล่นงานไปนะคะ มันก็ มีเรื่องผิวด่าง ด่างเหลืองสุขภาพแย่ แล้วก็หัวยุบด้วย หัวยุบไม่พอ ก็ยังมีแบบ ใกล้ตายอะ อารมณ์แบบเหมือนใกล้ตายอะเนาะ ก็เลยลอง เลี้ยงด้วยน้ำดูแบบนี้ ก็คือง่ายๆ วิธีการทำก็คือนี่เลย เอาน้ำใส่แก้วหรืออะไรก็ได้เป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ แล้วก็นี่ วัสดุหาง่ายก็คือเป็นฝาพวกถ้วย แก้วชา อันนี้เป็นสายหวานอยู่แล้ว กินชานม โกโก้ นั่นนี่นู่นบ่อย ก็จะมีฝาแบบเนี้ยเยอะ เราก็เลยมาดัดแปลง นี่เห็นไหม เยอะจริงอะไรจริง ล้างรอไว้เลย <laughs> อันนี้ก็ใช้ไปบางส่วนแล้ว ทำเยอะ หลายต้นที่จะต้องฟื้นฟูนี่ นี่ นี่อีก นี่แทน นะ เราก็เอาต้นเนี้ย เข้าไปใส่ในรู ของฝา มันจะมีรูสำหรับใส่หลอดอยู่แล้ว เวลาเรากินชานมอะนะ นี่ เนี่ย รูตรงเนี้ย รูตรงกลางเนี่ย เราก็หย่อนรากลงไปเลย ระดับน้ำก็อยู่ประมาณให้แบบว่า ไม่ต้องแบบ อะไรมาก เนี่ยอยู่แบบปิ่มๆ รากให้รากมันจุ่มไปนิดนึงเนี่ยนะ นี่ประมาณนี้ ก็รอประมาณเดี๋ยวดูไปสักระยะหนึ่ง ถ้ามันฟื้นตัวดี ก็เดี๋ยวจะ เอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง สวัสดีจ้า จะมาให้ดูน้องๆ ที่ก่อนหน้านี้ อันนี้แค่วันที่สองนะคะ ต้นที่ยุบ เริ่มมีอาการดีขึ้น ดูจากรอยยับ แหม เริ่มดีขึ้นละ นี่คือวันที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกวันต่อๆไป
นี่เรามาต่อกันนะคะ นี่ก็คือ เอ่อ หัวที่ผ่านมาประมาณ สองอาทิตย์แล้ว หายยุบเรียบร้อย จากอาการหัวยุบหัวแฟบนะคะ เป็นไงบ้าง สวยงามเลยค่ะ เต่งตึงสุดยอดเลยจ้ะเห็นไหมน้องอวบผิวสวยเหมือนเดิม จากที่ยุบแฟบ อืม อืม ผิวสวยเหมือนเดิมแล้ว เต่งทุกอนู สดใส เดี๋ยวไว้มีเคสใหม่ๆนะคะ เราจะมาทำคลิปให้ดูกันอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ